ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีสาระดีๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับเป็นสาระเกี่ยวกับแอร์นะครับก็ สาระนี้นะครับ รับรองว่าเป็นประโยชน์แน่นอนในการที่ท่านจะนำไปใช้แล้วก็ ไปปฏิบัติได้เองด้วยนะครับทำเองนะครับโดยที่ท่านไม่ต้อง เรียกช่างเลยก็ได้หรือว่าตรวจเช็คได้ด้วยตัวเองนะครับวันนี้นะครับมีสาระเกี่ยวกับการตรวจเช็คน้ำยาแอร์ด้วยตัวเองนะครับเช็คน้ำยาแอร์ว่าน้ำยาแอร์ของเรายังเยอะอยู่ไหมนะครับน้ำยาแอร์ของเรายังเยอะอยู่ไหมยังเต็มอยู่ไหมนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าท่านรู้ว่าน้ำยาแอร์ของท่านยังเต็มอยู่ยังเยอะอยู่นะครับก็จะเป็นประโยชน์มากเลยเพราะบางครั้งนะครับเวลาท่านให้ช่างมาล้างแอร์นะครับ ช่างบางคนไม่ซื่อสัตย์นะครับก็บางครั้งก็แอบปล่อยน้ำยาแอร์ของท่านได้นะครับถ้าท่านรู้ว่ายังเต็มอยู่เนี่ย ก็จะบอกช่างว่าไม่ต้องเช็คน้ำยาแอร์ แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำยาแอร์นะครับน้ำยาแอร์ยังเต็มอยู่ตรงนี้ท่านก็ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มเติมเลยจากที่ล้างแล้วต้องมาเสียตังค่าเติมน้ำยาแอร์อีกนะครับ การเช็คไม่ยากง่ายๆนะครับขั้นตอนแรกนะครับเปิดแอร์ก่อนนะครับเปิดแอร์ก่อนเดี๋ยวผมจะ พาเข้าไปในห้องเปิดแอร์ก่อนนะสักครู่ครับ เปิดแอร์ก่อนนะครับเปิดแอร์ให้ได้สัก เอาสักประมาณ20องศานะครับประมาณ20องศา รอสักประมาณ 15-20 นาทีรอให้น้ำยาแอร์มันเดินก่อนแล้วก็เครื่องมันทำงานก่อนนะครับพอมันทำงานในสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็ การเช็คน้ำยาแอร์มันจะเช็คได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นนะครับ ครับเมื่อเปิดแอร์เสร็จนะครับก็รอสักประมาณ 15-20 นาทีนะครับรอให้น้ำยาแอร์มันเดินนะครับเดี๋ยวช่วงที่รอน้ำยาแอร์เดินนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย ระบบของน้ำยาแอร์ก่อนนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับมาที่เครื่องนี้เดี๋ยวอธิบายให้เข้าใจง่ายๆขึ้นนะครับ มาที่เครื่องนี้ นี่ผมได้แกะฝาบนออกมาเพื่อจะเข้าใจได้ง่ายนะครับน้ำยาแอร์นะครับเอาเริ่มต้นที่คอมเพรสเซอร์ก่อน ครับจุดเริ่มต้นที่คอมเพรสเซอร์ตรงนี้คือคอมเพรสเซอร์ข้างในนี่คอมเพรสเซอร์แอร์ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับก็จะดูดน้ำยาแอร์นะครับเพื่อเพิ่มความดันเพิ่มอุณหภูมิของน้ำยาแอร์นะครับแล้วส่งมาที่ ส่งมาที่คอยล์ร้อนนะครับ คอยล์ร้อนที่เป็นแผงนะครับเรียกคอยล์ร้อน ส่งมาที่แล้วน้ำยาแอร์ก็จะวิ่ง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 โดยที่ไอ้เจ้าพัดลมตัวเนี้ย มีหน้าที่ระบายความร้อน ของน้ำยาแอร์ มีหน้าที่ในการระบายความร้อนของน้ำยาแอร์เมื่อระบายความร้อนของน้ำยาแอร์เสร็จมันก็จะวิ่งมา ผ่านอุปกรณ์ลดความดันนะครับเมื่ออุปกรณ์ลดความดันของน้ำยาแอร์แล้วจะทำให้น้ำยาแอร์เนี่ยอุณหภูมิต่ำมาก และน้ำยาแอร์ก็จะถูกส่งไปที่ห้องนะครับที่ห้อง โดยไปที่คอยล์ร้อนที่ห้อง คอยล์ร้อนที่ห้องครับพัดลมคอยล์ร้อนที่ห้องก็จะทำการดูดอากาศ ร้อนหรือว่าแล้วก็เป่านะครับดูดความร้อนแล้วก็เป่าลมออกมาเป็นลมเย็น นะครับเป็นลมเย็นออกมา แล้วก็น้ำยาแอร์ก็จะวิ่งต่อมาอีกถูกดูดวิ่งต่อมาอีกต่อมาที่คอมเพรสเซอร์เหมือนเดิม ครับถูกส่งมาที่คอมเพรสเซอร์เหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมอีกคอมเพรสเซอร์ก็ทำหน้าที่ในการ เพิ่มความดันและก็เพิ่มอุณหภูมิของน้ำยาแอร์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ส่งมาที่พัดลมส่งมาที่คอยล์ร้อนนะครับโดยมีพัดลมระบายความร้อนของน้ำยาแอร์นะครับ พอระบายความร้อนเสร็จส่งไปที่อุปกรณ์ ลดความดันนะครับเมื่ออุปกรณ์ลดความดันเสร็จจะทำให้ น้ำยาแอร์มีอุณหภูมิต่ำมากหรือเย็นพูดง่ายๆมีอุณหภูมิต่ำมากแล้วก็จะถูกส่งไปที่คอยล์เย็นด้านในห้องนะครับส่งไปที่คอยล์เย็นด้านในห้องคอยล์เย็นด้านในห้องก็ พัดลมก็จะเป่าเป็นลมเย็นออกมานะครับเป่าเป็นลมเย็นออกมาแล้วก็น้ำยาแอร์ก็จะส่งมาที่ คอมเพรสเซอร์เหมือนเดิมวนอยู่อย่างนี้ครับเป็นวัฏจักรของน้ำยาแอร์น้ำยาแอร์จะวนอยู่อย่างนี้นะครับเป็นวัฏจักรของน้ำยาแอร์ ฉะนั้น น้ำยาแอร์เนี่ย จะไม่มีทางระเหยไปไหนหายไปไหนเด็ดขาดบางเครื่องนะครับติดแล้วนะ มีไม่เคยเติมไม่เคยเปลี่ยนน้ำยาแอร์เป็น10 ปีคือน้ำยาแอร์มันไม่ระเหยไปไหนไม่หายไปไหนมันจะวนเป็นวัฏจักรของมันอยู่ ในวงจรของมันอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ หากน้ำยาแอร์จะหายไปไหนหรือว่า เหลือน้อยนะครับก็เกิดจากอาการรั่วนะครับเกิดจากการรั่วเท่านั้น อาการรั่วหรือซึม น้ำยาแอร์ถึงจะหาย ตรงนี้ท่านคงเข้าใจเนาะการทำงานของน้ำยาแอร์ฉะนั้นแล้วเวลาช่างเขา ฉะนั้นแล้วเวลา ช่างเขาบอกว่าน้ำยาแอร์ของเราหมดหรือว่าเหลือน้อย ถ้าท่านจะเติมใหม่นะครับถ้าช่างแนะนำว่าให้เติมใหม่ ท่านก็ต้องบอกช่างว่าให้ ตรวจเช็ครูรั่วก่อนตรวจเช็ครอยรั่วก่อนตรวจเช็คที่มันซึมก่อนว่ามันซึมตรงไหนมันรั่วตรงไหนแล้วทำการอุดรอยรั่วซะ ถ้าไม่งั้นถ้าท่านเติมไปโดยที่ยังไม่ได้ปิดรอยรั่วก็แสดงว่าไปเติมไปสักพักหนึ่ง เดี๋ยวน้ำยาแอร์มันก็ซึมหายหมดเหมือนกันแล้วท่านก็ต้องมาเติมใหม่ นะครับ วิธีการก็คือว่าท่านต้องเช็ครอยรั่วก่อนเติมน้ำยาเพื่อให้เขาอุดรอยรั่วก่อนที่เติมน้ำยานะครับปกติแล้วน้ำยานี่ไม่จำเป็นต้องเติมเลยถ้ามันไม่รั่ว นะครับถ้ามันไม่รั่วนะครับไม่จำเป็นต้องเติมเลย คือคนปกติบางคนเข้าใจว่าเมื่อแอร์ไม่เย็นแล้วก็จะเรียกช่างมาเติมน้ำยาแอร์ที่จริงอ่ะอาการแอร์ไม่เย็นเนี่ยไม่เกี่ยวกับน้ำ อาการแอร์น้ำเย็นเกิดจากหลายสาเหตุมากไม่เกี่ยวกับ สาเหตุหนึ่งก็เกิดจากน้ำยาแอร์เหมือนกัน อีกสาเหตุพวกสาเหตุอื่นท่านอาจจะกดรีโมทเป็นโหมดแฟนอย่างเงี้ยแอร์ก็ไม่เย็นได้แอร์ไม่เคยล้างเลยก็แอร์ก็ไม่เย็นเพราะมันอุดตันการระบายอากาศไม่ดีคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน cap เสีย cap พัดลมเสียก็ไม่เย็นเหมือนกันนะครับอันดับแรกถ้าแอร์ท่านไม่เย็นนะครับท่านล้างก่อนเลย ล้างก่อนเลยแล้วก็จะกลับมาเย็นอันนี้ไม่เกี่ยวกับระบบน้ำยาแอร์นะเพราะว่าถ้าน้ำยาแอร์ท่านไม่เคยพร่องเลยนะไม่เคย นั่นเลยท่านล้างก่อนเลยนะครับ ล้างก่อนเลยถ้าน้ำยาแอร์รั่ว ถ้าเกิดจากน้ำยาแอร์ ก็แสดงว่า แอร์ของท่านน่ะรั่วละน้ำยาแอร์ของท่านรั่วละท่านก็ต้องให้ช่างปิดรูรั่วแล้วก็เติมน้ำยาแอร์เข้าใหม่ เนี่ยครับ จึงเป็น ที่มาของที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาผมอยากจะแนะนำว่าให้ท่านได้รู้ว่า ท่านจะเช็คน้ำยาแอร์ของท่านยังไงโดยที่ไม่มีเครื่องมือใดๆเลย เช็คด้วยเนี่ยไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจเช็คอุปกรณ์เลย ใช้ตาเปล่าใช้มือสัมผัสถอดออกมาดูเฉยๆนะครับจะเช็คยังไงดู โอเคเดี๋ยวรอสัก คงถึงเวลาละประมาณสัก20 นาทีนะ เดี๋ยวเราไปเช็คกัน ครับ คอมยังไม่ทำงานคอมตัด
ตัดนานแล้วนะ
อ๋อลูกเท่าไหร่อ่ะ
จะเข้าห้องนะ
ฮะ
จะเข้าห้อง
เปล่าเปล่า กดถ่ายแล้วนะ
อ๋อ
โอเค
ครับครับไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณ 15-20 นาทีละเรามาเริ่มตรวจเช็คเลยว่าเราเช็คกันยังไงว่าน้ำยาแอร์ยังเยอะอยู่ยังเต็มอยู่นะครับอันดับแรกนะครับนี่เลยครับ พัดลมในลมที่ออกมาเนี่ยต้องเป็นลมร้อนนะครับ ต้องเป็นลมร้อนและแรงอย่างนี้ฮะแรง พัดลม ที่ออกมาเนี่ยต้องเป็นลมร้อนสาเหตุที่เป็นลมร้อนเพราะว่าน้ำยา แอร์เนี่ย มันถูก เพิ่มความดันแล้วก็เพิ่มอุณหภูมิจากคอมแอร์แล้วส่งมาที่ คอยล์ร้อนนะครับเวลาพัดลมเนี่ยมันมีหน้าที่ระบายอากาศ จากน้ำยาแอร์ที่มีความร้อนอยู่มันจึงร้อนนะครับมันจึงร้อน ถ้าพัดลมยังร้อนเนี่ยถ้าพัดลมร้อนนะครับลมร้อนหรืออุ่นนะครับแสดงว่าน้ำยาแอร์เนี่ยเยอะอยู่นะครับเยอะอยู่แล้วก็ เครื่องเดินดีนะครับแต่ถ้าเป็นลมเย็น แสดงว่าไม่มีน้ำยาแอร์ไหลผ่านคอยล์เย็นไอ้คอยล์ร้อนแสดงว่าไม่มีน้ำยาแอร์ไหลผ่านคอยล์ร้อน มันจึงเป็นลมเย็นถ้าเป็นลมเย็นแสดงว่าน้ำยาแอร์น้อยหรือขาด นะครับเข้าใจนะครับถ้าเป็นลมเย็นแสดงว่าน้ำยาแอร์เนี่ยน้อยหรือขาด นะครับ เอาใหม่นะครับถ้าเป็นลมร้อนนะครับถ้าเป็นลมร้อนแสดงว่า น้ำยาแอร์เยอะอยู่ แต่ถ้าลมเย็น แสดงว่าน้ำยาแอร์น้อยหรือขาดนะครับ อันที่สองที่ต้องดูคือตัวนี้ครับ เวลาทำงานเครื่องเดินอยู่ท่านควรจะ ยืนอยู่บนผ้านะครับยืนอยู่บนผ้าอย่างนี้เดี๋ยวไฟช็อตหรือไฟดูดได้นะครับยืนบนผ้าแล้วก็ ค่อยแกะสกรูออกมา เดี๋ยวไฟช็อตหรือใส่รองเท้าก็ได้ใส่รองเท้าท่านก็จะ ดึงลงแกะออกมา ให้มาดูตรงท่อใหญ่ ดูตรงท่อใหญ่ท่อนี้ ท่อใหญ่ตรงนี้เย็นไหมถ้าเย็นเนี่ยท่อนี้เย็น ท่อใหญ่ตรงนี้เย็นท่อนี้เย็นแสดงว่าน้ำยาแอร์เยอะอยู่นะครับน้ำยาแอร์ไม่ขาดเลยเนี่ยท่อนี้เย็น เหตุผลเพราะว่าน้ำยาแอร์ถูกส่งผ่านคอมเพรสเซอร์ส่งผ่านไปที่ พัดลมระบายความร้อนส่งไปที่ห้องนะครับแล้วก็น้ำยาแอร์ก็รอมารอที่ตรงนี้รอเข้าไปอีกรอบนึง นะครับมันคือมันรอน้ำยาแอร์รอคือน้ำยาแอร์มันเยอะอยู่มันถึงจะเย็นตรงนี้ถึงเย็น ไม่ใช่น้ำแข็งนะครับถ้าน้ำแข็งเกาะแสดงว่าน้ำยาแอร์ตันละแสดงว่าตันที่คอยล์เย็นด้านในห้องละเอาจำง่ายๆเลย ตัวนี้เย็นนะครับตัวนี้เย็นนะเย็นตัวนี้เย็นแสดงว่าน้ำยาแอร์ของท่านเยอะอยู่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนไม่จำเป็นต้องเติมน้ำยาแอร์เพิ่มนะครับยังเยอะอยู่ ครับ พัดลมร้อน นะครับพัดลมร้อน จำสองข้อนี้ได้เลยไว้เลยนะครับพัดลมร้อน พัดลมออกมาร้อนหรืออุ่นอุ่นไปถึงร้อนเลยนะ แล้วก็แรงดีนะครับ และตัวท่อใหญ่เย็นนะครับตัวท่อใหญ่เย็น นะครับแสดงว่าน้ำยาแอร์ของท่านยังเยอะอยู่นะครับ ก็สรุปได้ว่าการเช็คน้ำยาแอร์ เนี่ย เช็คได้ตนเองเลยโดยที่ไม่ใช้เครื่องมือใดๆเลยเดี๋ยวผมจะลองเอาเกจมาวัดดูว่า มันเยอะจริงอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเกจวัดน้ำยาแอร์นะครับว่ามาเช็คดูกันเลยว่าน้ำยาแอร์ยังเยอะอยู่ไหมนะครับ ท่านมาดูเลย เห็นไหมครับ น้ำยาแอร์อยู่ที่ 70 ปอนด์นะครับแสดงว่าน้ำยาแอร์ยังเยอะอยู่นะครับน้ำยาแอร์อยู่ที่ 60-70 ปอนด์ยังเยอะอยู่ ตัวนี้เป็นน้ำยาแอร์เบอร์ 22 นะครับมาตรฐานจะอยู่ที่ 70 ถึง 80 อยู่ช่วง มาตรฐานแอร์นะครับมาตรฐานน้ำยานะครับจะอยู่ที่ประมาณ 70 ถึง 80 นะครับน้ำยาแอร์นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ 70 ปอนด์นะครับ แสดงว่าน้ำยาแอร์ยังเยอะอยู่นะครับแสดงว่าน้ำยาแอร์ยังเยอะอยู่ เวลาช่างมาที่บ้านมาล้างแอร์นะครับก็ไม่ต้องให้เขาเช็คน้ำยาให้ก็ได้ครับก็บอกเขาว่าแอร์ยังเย็นอยู่นะครับเดี๋ยวจะเกิดปัญหาภายหลังถ้าเกิดว่าช่างเขาแอบปล่อยน้ำยาแล้วก็บอกว่าน้ำยาแอร์ท่านหมดแล้วต้องเติมใหม่อย่างเงี้ยท่านจะเสียเงิน2ต่อนะครับเสียทั้งเติมน้ำยาแอร์ด้วยตรงนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับให้รู้ไว้ว่าการเช็คน้ำยาแอร์ด้วยตนเองเช็คยังไงนะครับโดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์ใดๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อสาระดีๆสำหรับท่านผู้ชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ